สวัสดีครับเราอยู่กับอาจารย์อานะครับสำหรับประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีวันพฤหัสทุกท่านด้วยครับนะครับวันนี้ฟุตบอลน่าสนใจหลายคู่เลยนะครับไล่ตั้งแต่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับตั้งแต่ฟุตบอลยูโรปาลีกรอบ สี่ ทีมสุดท้ายนะครับนัดแรกตั้งแต่ฟุตบอลทางฝั่งถ้วยเล็กอย่างฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์นะครับแต่วันนี้เราจะโฟกัสไปในพรีเมียร์ลีกก่อนเป็นคู่แรกนะครับบอกเลยว่า สาม ตัววันนี้อาจารย์ค่อนข้างมั่นใจมากๆจัดหนักจัดเต็มได้เลยนะนะครับไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์วันนี้เชลซีของกุนซืออย่างเมาริซิโอโปเชตติโน่ครับนะครับทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับด้วยการเจอกับทีมอย่างทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมของซืออย่างอังเก้ปอสเตโตกรูนะครับซึ่งทั้งสองทีมต้องบอกยอมรับแบบตามตรงว่าเกลียดกันนะนะครับไม่ได้ทำการค้าขายหรือแม้กระทั่ง transfer market กันเลยนะครับวันนี้ต้องมาพบกันนะครับในสถานการณ์ที่ทั้งคู่ต้องการแต้มนะครับโดยสถานการณ์โดยภาพรวมฤดูกาลนี้สเปอร์นะครับทีมเยือนทำได้ดีกว่านะครับตอนนี้สถานการณ์อยู่ที่ห้านะครับส่วนเชลซีของโปเชตติโน่ตอนนี้อยู่ที่เก้าครับนะครับผมซึ่งแน่นอนถ้าเราดูเรื่องของคะแนนตอนนี้ครับอาจจะให้ดูก่อนนะครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอาแค่สี่ทีมนะครับซึ่งตอนนี้สเปอร์ตามหลังวิลล่าอยู่เจ็ดแต้มแต่มีเกมในมืออีกสองนัดนะครับสเปอร์บังคับต้องชนะวันนี้ครับนะครับแล้วเล่นเกมรุกตามสไตล์ของเก้ปอสเตโตครูอย่างแน่นอนนะครับในการพบกับเชลซีนะครับไม่มีทางมาเล่นเกมรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่กล้าพูดคำนี้เลยนะครับส่วนเชลซีของโปเชตติโน่ครับตอนนี้มี สี่สิบแปด แต้มนะครับเตะไป สามสิบสาม เกมนะครับเชลซีมีลุ้นเล่นฟุตบอลถ้วยยูโรปาลีกอยู่พอสมควรนะครับพวกเขาตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ประมาณหกแต้มแต่เชลซีเตะน้อยกว่าหนึ่งนัดนะครับซึ่งเกมนี้ในการพบกับสเปอร์นะครับก็ต้องบอกแบบตามตรงว่าไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายในระดับของเชลซีและก็ไม่ง่ายในระดับของสเปอร์นะครับบทบาทฤดูกาลนี้ทั้งคู่ครับนะครับตามที่กล่าวข้างต้นนะครับสเปอร์อาจจะดูดีกว่าก็จริงแต่วันนี้เล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับแล้วทั้งคู่ต้องบอกว่าเป็นทีมที่มีค่า เอ็กซ์ จี ค่ายิงประตูแต่ละเกมค่อนข้างสูงครับแต่บทบาทในการเล่นเกมรับถ้าใครติดตามทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้ก็ต้องพูดกันแบบตามตรงว่าเกมรับของทั้งคู่นะครับยังมีเรื่องของปัญหานะครับที่ยังต้องแก้ไขกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วด้วยสไตล์การเล่นของสเปอร์แน่นอนนะเป็นบอลที่ press แดนบนนะครับเน้นเกมรุกเป็นหลัก overload คู่แข่งเป็นหลักนะครับนี่คือสเปอร์ภายใต้การทำทีมของอังเก้ปอสเตโตครูนะครับแล้วคือแน่นอนสเปอร์ไม่ว่าเล่นกับใครเขาก็จะมาในรูปแบบของเขานะครับเล่นเกมรุกเป็นหลักหลังค่อนข้างลอยนะครับผมหลังสามบ้างนะครับผมการวิงแบ็กซ้ายขวาเติมสูงบ้างนะครับนี่คือสเปอร์นะครับส่วนเชลซีแน่นอนการทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับการเล่นในบ้านเชลซีก็มีแนวทางการเล่นที่ชัดเจนมากๆปัญหาของเชลซีถ้าเรามองกันโดยภาพรวมเกมรุกพวกเขาค่อนข้างจัดจ้านมากๆนะครับโดยเฉพาะเกมในบ้านเชลซีเป็นทีมที่ เล่นในบ้านนะครับแข็งแกร่งมากๆนะครับบทบาทการเล่นในบ้านของเชลซีท่านนับแบบภาพรวม ยี่สิบ นัดหลังสุดรวมทุกถ้วยทุกรายการมีแค่สองนัดที่เชลซีทำประตูไม่ได้ก็คือการแพ้เบรนท์ฟอร์ดแล้วก็แพ้ทางฝั่งของแอสตันวิลล่าอีกสิบแปดนัดจากยี่สิบนัดเชลซีทำประตูได้มากจริงๆนะครับโดยผลงานในบ้านล่าสุดเชลซีถล่มเอเวอร์ตันไปหกประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นก็กดแมนยูไปสี่เม็ดนะครับบทบาทในการสร้างสรรค์เกมรุกถือว่าเป็นจุดเด่นของเชลซีนะครับเชคเช่นเดียวกับสเปอร์เหมือนกันนะครับผมเป็นทีมที่เน้นเกมรุกนะครับเป็นหลักนะครับเน้น overload คู่แข่งนะครับในการเล่นสองจังหวะในการลุมแย่งกินกินโต๊ะแล้วก็ press แดนบอลนี่คือสเปอร์ของอังเก้ปอสเตโตครูครับ ไปดูทางฝั่งผลงานในเลกแรกที่เจอก่อนต้องบอกว่าเป็นเลกที่ดุเดือดมากๆนะนะครับเกมนั้นเล่นในบ้านของสเปอร์นะครับซึ่งวันนั้นสเปอร์ขึ้นนำก่อนจากเดยันครูเชฟสกี้เป็นการยิงฉลับเข้าไปนะครับแต่เชลซีไปได้จุดเปลี่ยนด้วยการที่ได้จุดโทษและก็คริสเตียนโรเมโรครับไปโดนใบแดงนะครับทำให้เกมวันนั้นเชลซีจากตามหลัง หนึ่งศูนย์ นะนะครับผู้เล่นได้เปรียบนะครับสเปอร์โดนใบแดงสองคนด้วยวันนั้นนะครับผมกลายเป็นเชลซีพลิกกลับมาชนะสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับผมซึ่งแน่นอนก็เจอกันตั้งแต่ช่วงประมาณต้นต้นฤดูกาลเลยนะครับตั้งแต่ต้นพฤศจิกายนปีที่แล้วเลยครับนะครับในฤดูกาลนี้ที่เจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่วันเนี้ยสเปอร์จนากล้าพูดว่าเขามาด้วยความแค้นนะนะสเปอร์เข้ามาด้วยความแค้นแล้วคู่นี้เจอกันก็ต้องบอกแบบตามตรงว่าเชลซีผลงานในการเจอสเปอร์อาจจะดูดีกว่าแต่สถานการณ์ตอนนี้อาจารย์มองว่าสเปอร์เขาเป็นทีมที่ค่อนข้างลงตัวมากกว่านะครับไปดูผลงานของเชลซีก่อนผลงานล่าสุดครับไปเสมอแอสตันวิลล่านะครับที่วิลล่าปาร์คมา สองสอง เชลซีก็ยังเป็นทีมที่ต้องบอกว่าเกมรับเก็บ clean sheet ไม่ได้เลยนะครับจากสามนัดหลังสุดนะครับเสียประตูทุกนัดนะครับเกมรับค่อนข้างหละหลวมนะครับการที่พวกเขาไม่มีเดียโก้ซินวาก็ส่งผลชัดเจนนะครับต่อเรื่องของความผิดพลาดส่วนบุคคลก็มีเห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับเกมนั้นพวกเขาโดนนำก่อน สองศูนย์ ครับแต่เกมรุกของเชลซีก็ไว้ใจได้นะครับด้วยการตีเสมอได้ สองสอง แล้วมีโอกาสพลิกกลับมาเป็น สามสอง นะครับแต่ไปติดลูกฟาวล์นะครับของเบอร์นัวบาเดชิลในการที่ส่งบอลเข้าไปที่อเล็กดิซาซีนะครับส่วนทางฝั่งของสเปอร์นะครับล่าสุดโหแน่นอนครับนะครับสเปอร์ไปแพ้กับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเกมนั้นสเปอร์ขึ้นโดนขึ้นนำก่อนถึงสามประตูต่อศูนย์ปัญหาของสเปอร์ถ้าใครได้ดูเกมนั้นจริงๆก็คือป้องกันป้องกันลูกเตะมุมนะครับเพราะว่าสามประตูที่อาร์เซนอลได้เป็นสองประสองในสามมันมาจากลูกกลางอากาศหมดเลยนะนะครับเป็นสิ่งที่สเปอร์ต้องบอกว่าโชว์ให้เห็นว่าพวกเขายังมีเรื่องของปัญหาในการเล่นเกมรับนะครับทั้งเชลซีแล้วก็สเปอร์เกมรับต้องบอกแบบตามตรงว่าค่อนข้างแย่แต่เกมรุกการันตีเรื่องของการยิงประตูเลยครับการสร้างสรรค์แต่ละเกมโอกาสถือว่าเยอะนะครับแต่ละเกมเฉลี่ยแล้วทั้งสองทีมอ่ะโอกาสการสร้างสรรค์ประตูมากกว่า ยี่สิบ ครั้งตลอดนะนะครับในแต่ละเกมนะครับไปดูเรื่องของทางฝั่งแรมนักเตะกันนิดนึงครับ ดูทางฝั่งเชลซีก่อนเชลซีขาดผู้เล่นเยอะมากนะครับสำหรับสิงโตน้ำมันครามของซืออย่างเมาริซิโอโปเชตติโนนะครับโดยเชลซีขาดนักเตะอย่างเบนชินเวลคานี่ชุกูเมกาคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับผมเอนโซเฟนันเดสนะครับเลสลี่ฮูโกชุกูลีวายโควิลมาโลกุสโตแต่กุสโตวันนี้จะนาจับมาเป็นแบ็คขวาก่อนนะนะครับเพราะว่ากุสโตอ่ะยังมีโอกาสที่จะลุ้นผ่านเป็นตัวจริงได้นะครับราฮิมสเตอร์ลิงโรเบิร์ตซานเชสโรเมโอราเวียอีกหนึ่งคนสำคัญก็คือเทียโกซินวานะครับรวมไปถึงเวสลีย์โฟฟาน่าด้วยปัญหาของเชลซีถ้าใครจำได้ล่าสุดที่เชลซีอ่ะนะครับไปเจอกับทางฝั่งของอาร์เซนอลที่แพ้มา ห้า ประตูต่อศูนย์น่ะเชลซีใช้กองหลังเป็นแบบนี้เลยครับใช้คูคูเรย่าเป็นทางซ้ายเบอร์โนเดบาดิชิลเล่นเซนเตอร์ส่วนตรงกลางเป็นอเล็กดิซาซี่และทางขวาจะเป็นอัลฟี่กรีควิทนะครับซึ่งวันนี้ถ้าคุตโตไม่พร้อมทางขวาก็จะต้องเป็นอัลฟี่กรีควิทนะครับซึ่งแน่นอนเรื่องของประสบการณ์การยืนตำแหน่งนะครับความเก๋ายังยังมีความแตกต่างมากๆนะครับสำหรับอัลฟี่กรีควิทนะครับส่วนตรงกลางนะครับการขาดเอนโซไปทำให้เชลซีไม่มีทางเลือกมากนักครับนะครับเพราะพวกเขาต้องดันคอนอร์กาลาเกอร์มายืนเป็นกลางรับคู่กับมอยเซสไกไซโดนะครับเชลซีทำให้เห็นในเกมเจอวิลล่าครับนะครับเวลาต้องการประตูกาลาเกอร์เหมือนเชลซีจะเล่นเกมลุกถึงห้าคนเลยนะครับแล้วใช้มอยเซสไกไซโดเป็นตัวตัดแค่ตัวเดียวนะนะครับบางครั้งไกไซโดก็เติมสุดด้วยเพราะฉะนั้นการขาดเอนโซไปอ่ะนะครับสิ่งที่เชลซีจะต้องเจอก็คือเรื่องของการเล่นเกมรับการเล่นเกมแดนกลางที่ขาดความเนียบขึ้นการเล่นเกมรับที่ดูแย่ลงแน่นอนนะครับเพราะเอนโซเป็นนักเตะที่จ่ายบอลดีแล้วก็ไล่บอลได้เก่งนะครับการการไม่มีการไม่มีทางฝั่งเอนโซทำให้พาวเมอร์ต้องมายืนเป็นกลางรุกนะนะครับผมแล้วใช้เกมรุกถึงสี่คนซึ่งตำแหน่งเกมรุกเชลซีเอาแบบตามตรงนะนะครับผมมุดริกเล่นเกมรับไม่ดีเลยนะครับพาวเมอร์ก็เป็นสไตล์ตัวรุกซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเชลซีมีโอกาสใช้เกมรุกถึงห้าคนการเจอสเปอร์เชลซีเขาหวังชนะอยู่แล้วนะนะนะครับไปดูทางฝั่งของสเปอร์บ้างของแก้ปอสเตโตกรูนะครับสเปอร์มา สี่ สาม สาม สเปอร์ดูพร้อมกว่าชัดเจนนะครับวันนี้ติโมแวร์เนอร์ปิดฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยอดเจอทีมเก่านะครับแต่วันนี้พวกอิบิซูมามาตาซาเจมส์แมดดิสันซอนฮึนมินเดียนครูเชฟสกี้นะครับก็ยังอยู่กันค่อนข้างครบคือต้องบอกว่าทั้งเชลซีแล้วก็สเปอร์กองหน้าเขาครบมากๆนะครับกองกลางก็ถือว่าเกือบครบแต่สเปอร์กองหลังวันนี้จัดตัวจริงหมดเลยนะครับบิกกี้ฟันเดอร์เปนนะครับคริสเตียนโรเมโลเปโดปอโลเอเมอร์สันโรยัลนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นวิคาริโอนะครับตัวขาดก็เป็นตัวสำรองหมดวันนี้สเปอร์ดูแล้วมาในชุดที่พร้อมกว่านะครับราคาวันนี้ที่เปิดมาเชลซีจะนามองว่าต่อน้อยนะ เล่นบ้านเชลซีแต่เชลซีต่อแค่ราคาปอๆแล้วการจ่ายของเชลซีเป็นการจ่ายน้ำเก้าแปดนะครับเป็นการจ่ายจะเป็นน้ำล้นแล้วด้วยนะครับเปอร์เซ็นต์ที่สเปอร์จะมาชนะวันนี้อาจารย์กล้าพูดตรงๆนะครับมีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงพอตัวนะครับเพราะว่าเชลซีต่อให้เกมรุกอาจจะดูดีครับนะครับพวกเขามีโคพาเมอร์แต่เกมรับของเชลซีในชุดนี้ถ้ากุตโตยังไม่พร้อมจะหมายความว่าแบ็คขวาจะต้องเป็นอัลฟรีกริควิตซึ่งการลงคู่กันของกริควิตกูคูเลยาและก็เบอร์นัวบาเดชิลมันเห็นได้ชัดว่าเกมรับเชลซีแย่มากๆนะการขาดพี่ใหญ่อย่างเตียโก้ซินวาก็ส่งผลชัดเจนวันนี้ราคาเป็นเชลซีแบบปอๆถือว่าน้อยมากๆครับน้อยมากเล่นในบ้านตัวเองนะครับแล้วที่สำคัญราคาสูงต่ำเปิดไปค่อนข้างแรงถึงราคา สามจุดเจ็ดห้า แต่ประเด็นการจ่ายเล่นต่ำยังเป็นน้ำเก้าครับนะครับไม่ใช่น้ำขาวน้ำแปดนะครับสำหรับราคาสูงต่ำที่เปิดมาเกมวันนี้เลือกสกอร์สูงดีที่สุดครับเพราะว่าอะไรข้อแรก นะครับสเปอร์นะครับเล็กแรกแพ้มาที่บ้านของตัวเอง สี่หนึ่ง สเปอร์เขาแค้นแบบเต็มอัตราศึกนะครับข้อสองเชลซีบทบาทในการเล่นเกมรับตัวรับวันนี้ไม่พร้อมนะแต่ตัวลุกจัดมาถึงสี่คนถ้าไม่นับคอนอร์กาลาเกอร์ที่คอยสอดแทรกไปยิงประตูนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้สนุกแน่ๆเป็นเกมที่มันระดับห้าดาวแล้วก็จะมีประตูเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะถ้าถามหน้าบอลอาจารย์เป็นแฟนคลับเชลซีนะแต่อาจารย์กล้าพูดเชลซีมีโอกาสไม่ชนะสูงมากและมันจำเป็นต้องแบกราคาปอๆด้วยนะครับถ้าถามว่าหน้าบอลอาจารย์ชอบสเปอร์แต่วันนี้เลือกสกอร์สูงง่ายที่สุดครับนะครับเพราะอย่างที่บอกสเปอร์บทบาทฤดูกาลนี้เกมรับการเน้น overload จนมากเกินไปการเน้น pressing ในแดนบนจนมากเกินไปนะครับมันส่งผลให้สเปอร์มีเกมรับที่ค่อนข้างหละหลวมนะครับผมและโดนยิงประตูค่อนข้างบ่อยมากๆนะครับบวกกับบทบาทในการป้องกันลูกกลางอากาศสเปอร์ก็ถือว่าไม่ดีเลยนะครับอย่างเช่นเกมล่าสุดที่เจอปืนใหญ่อาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้านะครับเพราะฉะนั้นคู่ที่หนึ่งนะครับวันนี้ไปสกอร์สูงในราคา สามจุดห้า นะเชลซีของกุนซืออย่างเมาริซิโอโปเชตติโนวันนี้เปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับมือกับสเปอร์ของอังแก้ปาเตโตกรูนะครับวันนี้คู่ที่หนึ่งไปสกอร์สูงครับ ไปต่อคู่ที่สองวันนี้ไปในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศหรือรอบ semi-final รอบสี่ทีมสุดท้ายนัดแรกวันนี้ขอพาทุกท่านไปที่กรุงโรมนะครับหมาป่าโรม่าของซืออย่างเดรอสซี่ครับนะครับเข้ามากุมบังเหียนแทนที่ของโชเซ่มูรินโญ่นะครับเจอกับห้างค้ายาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นหลังจากที่ถ้วยใบนี้ลิเวอร์พูลตกรอบเต็งหนึ่งกลายเป็นเลเวอร์คูเซ่นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถ้าเทียบกันระหว่างเลเวอร์โรม่ามาร์เซเจออตาลันตาเลเวอร์คือทีมที่ดูแข็งแกร่งที่สุดนะครับการเจอโรม่าต้องพูดแบบตามตรงว่าไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าเรามองเรื่องของศักยภาพจริงๆฤดูกาลนี้ความลงตัวยังไงก็ต้องเป็นเลเวอร์ครับแต่โรม่าเขามีความเก๋านะเรื่องนี้เราต้องยอมรับแบบภาพรวมโรม่าเขามีความเก๋าในการเล่นฟุตบอลถ้วยนะครับอย่างล่าสุดพวกเขาผ่านเอซีมิลานมาได้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับโรม่าของซืออย่างเดรอสซี่นะครับผมซึ่ง แน่นอนครับล่าสุดโรม่านะครับผมเจอกับเลเวอร์เซนฤดูกาลที่แล้วเองนะครับแต่ตอนนั้นนะต้องบอกแบบตามตรงว่าเลเวอร์ยังไม่ได้ลงตัวแบบฤดูกาลนี้นะนะครับผมจบไปที่โรม่าสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้นะครับโดยเกมที่บ้านของโรม่าโรม่าสามารถสามารถชนะไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนผลงานของโรม่าครับ ตามที่บอกข้างต้นเลยนะครับล่าสุดไปแพ้ให้กับทางฝั่งโบโลญญานะครับผมอ่ะนะครับผมมาหนึ่งประตูต่อสามนี่คือผลงานในบ้านก่อนแต่ถ้านับผลงานล่าสุดจริงๆก็คือการเสมอนาโปลี สองสอง นะครับผมผลงานในรอบแปดผ่านเอซีมิลานมาได้นะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับก่อนหน้านี้ผ่านไบรตันมาได้คือโรม่าเล่นในบ้านแข็งแกร่งมากๆนะครับผมรอบ สามสอง ผ่านเฟนูร์ดรอบสิบหกผ่านไบรตันรอบแปดผ่านทีมร่วมทีมร่วมในอิตาลีก็คือทางฝั่งเอซีมิลานนะครับส่วนทางฝั่งของห้างค้ายาไบเออร์นะครับเลเวอร์คูเซ่นล่าสุดครับผมต้องบอกว่าเป็นทีมที่ฆ่าไม่ตายจริงๆนะครับสำหรับเลเวอร์คูเซ่นล่าสุดนะเกมเจอดอร์ทมุนด์ก็ไปยิงบาปเกมเจอสตุตการ์ดก็ยิงบาปเกมเจอเวสต์แฮมก็ยิงบาปจากเจเรมี่ฟิมปงนะครับผมโหต้องบอกว่าเป็นทีมที่แพ้ไม่เป็นไปแล้วนะครับสำหรับเลเวอร์คูเซ่นในรอบสามสิบห้านัดพวกเขาไม่แพ้ใครนะครับการเจอโรม่าอาจารย์กล่าวข้างต้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะนะครับผมว่าโรม่าดูดูเป็นทีมที่ดีกว่าโรม่าดูเป็นรองชัดเจนนะครับขนาดเล่นในบ้านของโรม่าแต่เลเวอร์แบกในราคาปอปอเป็นการจ่ายน้ำแปด นะครับแน่นอนมันก็ชัดเจนมากครับว่าการที่โรม่าเล่นในบ้านแต่เป็นรองนะครับถึงราคาจะไปครึ่งลูกมันเป็นการบ่งบอกชัดเจนว่าเลเวอร์เซ่นเขาดูลงตัวกว่าเหนือกว่าบทบาทในการเล่นเกมรุกมิติในการเล่นเกมรุกความหลากหลายก็ต้องยกให้เลเวอร์นะครับแต่สิ่งที่โรม่าจะดูเหี้ยมกว่านะครับก็ต้องยกให้เรื่องของสภาพความเก๋านะนะครับสภาพความเก่าและเป็นบอลที่ค่อนข้างเขี้ยวลากดินนะครับเวลาได้รับบทบาทในการเล่นในบ้านนะครับสำหรับทางฝั่งโรม่านะครับไปดูทางฝั่งของแรอัลมาดริดนิดนึงครับ อ่ะวันนี้เลเวอร์เขาสไตล์หลังสามอยู่แล้วนะครับแต่โรม่ามา สี่ สาม สาม ถ้าเรามองไปในเรื่องของทางฝั่งสภาพความพร้อมนะครับผมก็ต้องบอกแบบตามตรงว่าใกล้เคียงกันนะครับทั้งคู่วันนี้สภาพพร้อมมากแตกต่างจากคู่แรกเลยนะครับเพราะว่าโรม่าขาดแค่ทางฝั่งของเมเมตเซกิเซลิกซึ่งไม่ใช่เป็นตัวจริงอยู่แล้วนะครับสำหรับหมาป่าโรม่าที่เหลือก็จัดเป็นผู้เล่นตัวจริงนะครับหน้าเป้าเป็นแทมมี่อับราฮัมนะครับยังมีโรเมลูลูกากูด้วยทางขวาเป็นเปาโลดิบลาทางซ้ายเป็นเอลชาราวีตรงกลางตัวตัดเกมจัดจ๋าเลยปาเลเดสเปเจกรีนี่แบรนด์คริสตานเต้นะครับเอนดิก้ายืนคู่กับมาชินี่เป็นเซนเตอร์ทางซ้ายเป็นสปินัสโซล่าทางขวาเป็นคริสเตนเซนนะครับส่วนเลเวอร์วันนี้หลังสามตามสไตล์ของชาบี้อลองโซนะครับผมก็แน่นอนจัดมาเลยครับโจนาธานทาทับโซบ้าสตานิสิกนะครับตรงกลางกาเล็กชาก้ายืนคู่กับปาลาซิออส วิงแบ็กซ้ายขวาเป็นตัวทำเกมทางขวาเป็นเจเรมี่ฟิมปงทางซ้ายเป็นอเล็กกลินมันโดนะครับผมส่วนกลางลุกฟอเรสเวียดนำทัพครับแล้วหน้าเป้าเป็นวิกตอร์โบนิเฟสนะครับวันนี้จัดมาแบบชุดเต็มนะครับผมคือเลเวอร์เหนือกว่าจริงๆก็ต้องยอมรับแบบภาพรวมนะครับแต่ประสบการณ์ของโรม่าก็ต้องบอกว่าเคี่ยวพอตัวนะนะครับพวกเขารู้วิธีการเล่นแล้วมีแผน A แผน B นะครับรู้จังหวะรู้ section ในการเล่นในแต่ละช่วงของเวลาได้ดีมากๆโรม่าเขามีประสบการณ์ในการเล่นถ้วยนี้จริงๆนะครับแล้วเป็นบอลตัดเชือกที่ต้องบอกว่าใครเจอโรม่านะครับพร้อมจะสยบให้กับโรม่าเหมือนกันนะครับเป็นบอลตัดเชือกนะครับผมโรม่าจะทำได้ดีตลอดแต่เชื่อว่าเกมเนี้ยนะครับรูปแบบเกมเป็นของเลเวอร์แน่นอน นะเป็นของเลเวอร์ที่มีโอกาสสร้างพื้นที่นะครับผมสร้างบอลตั้งแต่หลังสามส่วนโรม่าไม่ใช่เป็นบอล pressing อยู่แล้วครับแต่เป็นบอลที่เน้นโซนคุมตั้งรับนะครับผมตั้งแต่ในยุคของโชเซ่มูรินโญ่นะครับเน้นตั้งรับลึกนะครับผมเน้นปิดพื้นที่ในแนวบนนะครับแล้วพยายามจะปิดพื้นที่ไม่ให้เลเวอร์คูเซ่นเล่นได้ง่ายนะครับเกมนี้ต้องบอกว่ามันก็มีโอกาสที่เลเวอร์จะชนะนะแต่ราคาวันนี้บังคับให้เลเวอร์ต้องชนะเท่านั้นนะครับอาจารย์มองว่าโหต้องบอกว่าคู่นี้สูสีนะมีโอกาสออกสกอร์ต่ำเพราะว่าโรม่าวันนี้เขาไม่ชวนเลเวอร์ทะเลาะแน่นอนนะส่วนเลเวอร์วันนี้ถ้าเป็นผลเสมอก็ไม่เสียหายนะครับแต่จะนามองรูปแบบเกมการเข้าทำเป็นของเลเวอร์มากกว่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่คู่นี้ขออนุญาตเลือกสกอร์ต่ำดีกว่าเพราะว่าถ้าเลเวอร์หลุดมาแล้วสักลูกหนึ่งอ่ะนะครับผมงานหนักจะไปอยู่ที่โรม่าแล้วโรม่าเป็นทีมที่ต้องบอกตามตรงว่าจะค่อนข้างถนัดเป็นบอล direct เป็นบอล counter attack ซะมากกว่าถ้าไปสร้างสรรค์แข่งกับเลเวอร์ในการเล่นเกมรุกก็ต้องพูดแบบตามตรงว่าค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คู่ที่สองขออนุญาตเลือกสกอร์ต่ำโรม่าเจอกับห้างขายาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับไปสกอร์ต่ำในราคา สองจุดห้า เป็นฟุตบอลคู่ที่สอง นะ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 ครับโอเคไปต่อคู่ที่สามเลยนะครับผมคู่ที่สามเราโยกไปฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์นะครับวันนี้ม่วงมหาการฟิออเรนติน่านะครับต้องเจอกับทางฝั่งคลับบรูชนะครับผมซึ่งแน่นอนครับผมสถานการณ์ตอนเนี้ยคลับบรูชนะครับของนิกกี้เฮเยนนะครับถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับผมผลงานดีขึ้นตามลำดับเลยนะครับแต่วันนี้เกรดบอลเรื่องของศักยภาพชื่อชั้นนักเตะก็ยังเป็นฟิออที่ดูเหนือกว่าชัดเจนนะครับม่วงหมาการก็ยังเป็นทีมที่ดูเหนือกว่าภายใต้การทีมของวิเซนโซอิตาเลียโนนะครับผมราคาวันนี้เป็นฟิออแบกแค่ราคาครึ่งควบนะครับเป็นการจ่ายน้ำล้นบางเว็บอยู่ที่ราคาครึ่งลูกเป็นการจ่ายน้ำแปดนะครับส่วนราคาสูงต่ำเปิดมาค่อนข้างน้อยครับนะครับประเด็นสำคัญอาจารย์ครับทำไมสูงต่ำถึงเปิดมาค่อนข้างน้อย ประเด็นสำคัญก็คือคู่นี้มันไม่เคยเจอกันมาก่อน แล้วที่สำคัญนะครับทีมที่มาเป็นในฐานะทีมรองอย่างคลับบรูซอ่ะนะครับเรื่องของเกรดบอลชื่อชั้น market value มูลค่าทีมพวกเขาเป็นรองฟิอออยู่แล้วนะครับพวกเขาจะมาเน้นผลเสมอก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะยิ่งพวกเขาอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจล่าสุดก็กดทีมยักษ์ใหญ่อย่างเก้นไปสามเม็ดนะผลงานไม่ธรรมดาสำหรับคลับบรูซในชั่วโมงนี้นะครับถ้าเราดูเรื่องของสภาพผู้เล่นวันนี้ทั้งสองทีมถือว่าพร้อมมากๆทั้งเจ้าบ้านแล้วก็ในฐานะทีมเยือนเลยนะครับโดยเจ้าบ้านวันนี้มา สี่ สอง สาม หนึ่งนี่ครับก็แน่นอนจัดเต็มไปด้วยผู้เล่นคับคั่งที่อ่าเก่งๆนะครับหน้าเป้าเป็นเบลลอตเตนะครับผมตัวตัดเป็นอาร์เธอร์นะครับคัวต้าเป็นเซนเตอร์นะครับตัวราเซียโนเป็นผู้รักษาประตูนะครับส่วนคลับพุทธมา สี่ สาม สาม นะครับแต่วันนี้อาจจะมาเล่นอาจจะมาเล่นด้วยการเจียมเนื้อเจียมตัวหน่อยนะครับเพราะไปเจอฟิออในบ้านซึ่งต้องบอกว่าถ้าคลับพุทธอยากจะผ่านเข้าสู่รอบชิงนะครับก็ต้อง ก็ต้องนะครับผมอ่ะเล่นนะครับผมด้วยความระมัดระวังไว้ก่อนเพราะที่นี่มันบ้านของฟิออนะครับที่นี่มันทางฝั่งของอาเตรมิโอฟรังชีนะบ้านของฟิออนะครับแต่เกมนี้อาจารย์มองว่าคลับพุทธกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจมากๆนะครับผมกำลังอยู่ในช่วงที่อยู่ในช่วงขาขึ้นฟิออมีโอกาสเคี้ยวไม่ลงเหมือนกันนะครับคู่นี้ถ้ามองแบบภาพรวมอาจารย์มองว่าเลือกสกอร์ต่ำดีกว่านะเลือกสกอร์ต่ำดีกว่าเพราะอัตราการจ่ายวันนี้ครับนะครับดูราคาฟิออหน้าบอลเปิดมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะแต่สูงต่ำเปิดแค่สองลูกครึ่งเพราะว่าอะไรข้อแรกครับคลับบูธเขาไม่ชวนทะเลาะเขาตั้งใจจะมาเอาผลเสมออยู่แล้วนะครับส่วนถ้าฟิออจะทำไม่ได้ก็เรื่องของฟิออคลับบูธค่อยไปเอาคืนที่เบลเยียมครับ นะคลับบูธค่อยไปเอาคืนที่เบลเยียมมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขออนุญาตเลือกสกอร์ต่ำสามคู่มีอะไรบ้างไปฟังแบบพร้อมกันสามคู่นี้จัดหนักจัดเต็มนะครับอาจารย์ฝากกลุ่มนิดนึงครับวันนี้กลุ่มมาเก๊าพีของฟุตบอลที่รวมคนมากที่สุดดีที่สุดในไทยฝากด้วยนะครับผมมีทั้งหมด สิบสี่ กลุ่มนะครับในกลุ่มก็จะมีบอลสดลงให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับมีเซียนแม่นๆจากที่อาจารย์คัดมาเลยในประเทศไทยแม่นๆน้ำล้นๆทุกตัวนะครับฝากด้วยนะครับผมรับรองว่าเข้ากลุ่มไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับฝากด้วยครับใครที่อยากเข้ากลุ่มเหมือนเดิม แอท อาร์ บี หนึ่ง หนึ่ง นะครับ แอท อาร์ บี หนึ่ง หนึ่ง ขอแค่ท่านได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศในกลุ่มบอกคือทุกกลุ่มมันลงบอลเหมือนกันหมดอยู่แล้วนะครับอาจารย์พูดเลยว่าลงบอลเหมือนกันหมดนะครับผมไม่มีกลุ่มไหนที่ทิ้งว่างแน่นอนนะครับผมใครที่เหงาเหงาเล่นคนเดียวเข้ากลุ่มมาได้นะครับไม่จะเป็นบอลไทยบาสเกตบอลตอนเช้าลิดบอลสูงครึ่งแรกนะครับมีครบหมดนะครับเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปสามคู่วันนี้มีอะไรบ้างไปฟังแบบพร้อมกันครับอย่าลืมเข้ากลุ่ม แอท อาร์ บี หนึ่ง หนึ่ง นะครับอ่ะสามคู่วันนี้คู่แรกเชลซีเจอสเปอร์อาจารย์ชอบถ้าถามหน้าบอลอาจารย์ชอบสเปอร์มากกว่าแต่วันนี้เราจะไปสกอร์สูงแทนนะนะครับไปสกอร์สูงนะครับในราคา สามจุดห้า คู่ที่สองโรม่าเจอเลเวอร์เป็นบอลที่ต้องบอกว่ารอบ semi-final เคี่ยวกันทั้งคู่นะครับเลือกไปทางฝั่งของสกอร์ต่ำในราคา สองจุดห้า ต่อเต่านะต่ำนะนะครับยิงกันไม่เยอะครับคู่ที่สามฟิออเจอคลับบรูซคู่นี้ก็เลือกสกอร์ต่ำเหมือนกันนะครับมองว่าคลับบรูซไม่ชวนทะเลาะนะครับแล้วเน้นเกมรับรัดกลุ่มนะครับกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจหลังจากเก็บชัยชนะมาได้ถึงเจ็ดเกมติดในลีกนะครับก่อนหน้านี้ก็ผ่านทีมอย่าง พี โอ เค ซาโลนิก้าทั้งไปแล้วก็กลับชนะรวมกัน สามศูนย์ ด้วยนะครับมองว่าต่ำ สองจุดห้า เล่นได้ นะนะครับต่อเต่าโอเคฝากไว้สามคู่สูงเชลซีต่ำโรม่าต่ำฟิออวันนี้จะนาขออนุญาตลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่ม แอท อาร์ บี หนึ่ง หนึ่ง แล้วถ้าจะนะครับผมอยากเข้ากลุ่มรับรองว่าท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเข้ามาตามบอลสดเข้ามาตามบอลซูเปอร์ วี พี กันได้นะครับเน้นๆเลย วี พี นะครับวันนี้สามตัวสูงเชลซีต่ำโรม่าต่ำฟิออวันนี้จะนาขออนุญาตลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe วันนี้สวัสดีครับ